เราในเกม Minecraft อีกแล้วยูฮูพี่อ้ำค่ะ
พี่เคนครับ
วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะมาเปิด lucky block กันอีกแล้ว
อือหือแล้ววันนี้เราจะเปิดกล่องอะไรกันล่ะอ้อม
วันนี้เราก็จะมาเปิด Lucky Block The Frame Lucky Block กัน yippee
โอ้โห ถ้าทางสีสันมันจะแสบตาน่าดูเลยนะเนี่ย
เอาละค่ะ วันนี้ใครจะเกลือมากกว่ากันนะ เราไปเล่นกันเลย
เราไปเปิดกันเลย
ว่าไงพี่เคนพร้อมจะเกลือหรือยัง
อือหือใครกันแน่จะเกลือ โอ้ย ตีทำไมเนี่ย
นี่
นี่แน่ตีคืนเลย
วันนี้มาดูกันซิว่าใครจะแพ้อย่างเป็นทางการ
ได้เลย โอ้โห บ้านใครอะเนี่ย
นี่ไงเขาเพิ่งสร้างบ้านแบบแบรนด์ใหม่พี่เคน
อือหือ ดูสิ
บ้าน lucky block
ลายมันฟุ้งฟิ้ง
โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่มกันนะคะ คนละหกสิบสี่บล็อกกันเหมือนเดิมเลย
<laughs> ได้เลยอ้อม หยิบก่อนเลย
โอเค โอมาแล้วก็กึยเอาอันไหนดีนะ ชิป เอาอันนี้ดีกว่า เอาละพี่เคนเลือกเลย
ได้เลย พี่เคนก็หยิบได้แล้ว ฮ่าฮ่า
มาเลย เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยจะฮึบ หุยอะไรอะพี่เคน ดูเหมือนอาวุธอย่างหนึ่งเลยอะ
เฮ้ย หน้าตาเหมือนหมวกเลย อ้อมใส่ได้ปะ
ให้ใส่ไม่ได้พี่เคน
แล้วมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาลองกับพี่เคนกับฟิว
เฮ้อ ตายเลย อ้อมอะไรเนี่ย
เอาพี่เคนตายแล้วเหรอ
เกิดตรงนี้ด้วย
เป็นลางไม่ดีเนี่ย
โอ้โห อะไรของอ้อมเนี่ย อันแรกก็ตายแล้ว
มาถึงกัน ตายซะแล้ว
เฮ้ย ไม่ยอมหรอก นี่เลยตาพี่เคนดีกว่า ฮึบ ดูซิจะได้อะไร ฮ่า
แน่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันเริ่มเลย
พี่เคน เหมือนแก้วสมูทตี้เลยอ่ะ
เฮ้ย กินได้ด้วยนะ
แก้วเบลเลอร์เลยพี่เคนมีหลอดด้วยเห็นปะ
อร่อย หวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวเก็บไว้กินตอนสู้กันดีกว่า
อือหือ ดูหลอดดิงอแล้วอ่ะ มาตาเขาแล้วพี่เคน ชึบ เอาล่ะ อุ๊ย มาถึงก็ได้เสื้อเกราะแล้ว
โอ้โห อะไรอะอ้อมขี้โกงอะ
โอ้ มี buff ด้วยนะ แล้วก็เพิ่มเลือดบวกยี่สิบด้วย
อือหือโชคดีจังเลย
โอ้ย พี่เคน เสื้อเขาเป็นลายตัว เอ็ม ด้วยอ่ะ เห็นเป้า
โอ้ เท่มากเลยอ้อม ขอได้ดิ
ไอ้เป็นไงล่ะฮ่าฮ่า
มาเลย ดูซิจะเกลือไหม คึบ มาแล้วเฮ้อ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
กินได้ป่ะพี่เคน
ไม่เกลือนะเนี่ย อันนี้จะเปรี้ยวๆหน่อย <laughs> องุ่น
เหรอ จริงดิ เฮ้ย
โอ้แซ่บ
หน้าตาไม่เหมือนองุ่นเลยนะพี่เคน <laughs> เอ้ย
เหมือนอะไรอะเนี่ย
รู้ดิ
อร่อยก็พอแล้ว
มันมาจากต่างดาวเลย เอาละชึบ หุยเขาได้กล่อง ว้าว นี่เขาได้ดาบบวกสิบห้าแล้วนะพี่เคน แล้วก็ได้แอปเปิลด้วย อุ๊ย มีแอปเปิลสีฟ้ากับแอปเปิลสีดำแดงด้วยนะพี่เคน โอ้ พี่เคน งานนี้แหละ พี่เคนตายอย่างเครียดแน่
โอ้โห อะไรเนี่ยเยอะแยะเลยอ้อม
นี่เขาจะเปิดรัวๆเลยนะพี่เคน สี่กล่องรวด
อือหือ ดูดิ แต่ละอันโหดทั้งนั้นเล้ยอะ
โอ เขาได้รองเท้ากับคันธนูไหม
โอ้โห ขอแบ่งหน่อยดิ
ไอ้แบ่งไม่ได้พี่เคน ดวงใครดวงมัน เอาละนะฟิว
เฮ้อ อ้า ตายเลย โอ้โห
โอ้พี่เคน ไปแล้วเหรอ
เทกันไม่บอกไม่กล่าวเลย อ้อมตายเลยอะนี่วาร์ปมาเลย
พี่เคนอีกทีหนึ่ง
เฮ้อ โอ้ย อ้อมตายอีกแล้ว โอ้โห
เอาพี่เคนขอโทษ นิ้วลั่น
ดีนะเนี่ยมีคำสั่ง ที พี วาร์ปมาหาเนี่ย แฟบมาแล้ว ทำอะไรพี่เคไม่ได้หรอก
อ๋อเหรอ เอาละพี่เคนเร็วๆเลยเฮ้ยน้องวัวเฮีย
เอาอ้อมไปทำน้องวัวทำไม <laughs> ออกมาเป็นสเต็กเลยอะ
ลองดาบลองดาบ
มาเลยตามพี่เคนแล้ว
เอาเลยพี่เคน
ว้าวได้บ่อน้้ำอ่าฮะเอาแล้วนะจ๋อม
โอ เออเฮ้ย
โว้โอ้โอ้โห
ถึงกันแหลกเลยทีเดียว
แหลก อือหืออะไรเนี่ยอ้อม
เฮ้ยพี่เคน map จะพังไหมเนี่ย
โอ้โห
พี่เคนสงสัยพี่เคนจะรวย Nether Star เนี่ย
โอ้ออกมาเป็น Nether Star เต็มเลยอ้อม
โอ้โห แย่แล้วแย่แล้ว
เก็บก่อนเก็บก่อนนี่รวยแล้วรวยแล้วอือหือนึกว่าเกมพังซะแล้ว
โอ้อย่างนี้เขาต้องรีบเปิดให้ได้เพชรได้ทองซะแล้ว เอาล่ะไปเลยชึบ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอ้อมโอ้โหลาวาเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้ เปิดได้ลาวาพี่เคน
โอ้โหเราจะหนีไปทางไหนแล้วเนี่ยแย่แล้ว
เอามาทำกับไปอะไรเนี่ย
<laughs> เอ้ยร้อนหิมะละลายหมดแล้วเนี่ย
มามาไปเปิดต่อดีกว่าพี่เคน
ได้เลยมาแล้วฮ่าฮ่าได้รองเท้า
โอ้ย พี่เคนได้รองเท้าแล้วเหรอ
นี่เลยหล่อไหมล่ะนี่กระโดดสูงด้วยดึงดึงดึง
โอ้ยก็แค่รองเท้าพี่เคนไม่ไงนี่เขาเปิดได้กางเกงเป็นไงล่ะ
เฮ้ยแย่แล้ว อ้อมนำหน้าเราไปอีกแล้ว
เขาได้กางเกงเกราะแล้ว ultimate ด้วยนะพี่เคนโอ้โหมี buff ด้วย
เฮ้ย ร้อนร้อนร้อนอะไรเนี่ยอ้อม
เฮ้ย เอาให้พี่เคนตัวติดไฟเลยเหรอ
โอ้โหไฟไหม้เลยอะ
โอ้ตัวไม่เลยอะพี่เคนโอ้ เป็น skill ของเสื้อเกราะเขาหรือเปล่าพี่เคน
เฮ้ยถ้าใครจะเป็น skill ของกางเกงนะอ้อมแย่แล้วถอดก่อน
เหรอ เออใช่ใช่มันน่าจะเป็น skill ของกางเกงเกราะเขานะพี่เคน
โอ้โหเท่าไหร่ก็ไม่หยุดไหม้สักทีเนี่ย <laughs> ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอ้ยงานนี้เขาชนะแน่ๆเลย
นี่เลยตามพี่เคนดีกว่าคืบมาแล้วนะ
อือหือ
เย้เนี่ยเกงมั่งแล้ว
ไอ้กางเกงคล้ายๆกันเลยพี่เคน
ใส่แป๊บ
เอ้ยอันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ฮึบไหนลองสิ
ไปเลยพี่เคน
ว้าว
โอ้โห ลายดิสโก้เทคด้วย
อุ้ยอ้อมมี skill กันไฟด้วยล่ะ
เฮ้ยแย่แล้วพี่เคนมีของมาแก้ทางเราด้วย
ฮ่าฮ่าสบายมากอ้อม
อืม พี่เคนยังไม่จบเกมนะอย่าเพิ่งดีใจไป
อืมได้เลยนะจริงก็มาเลยแค่นี้ไม่กลัวหรอก
ไอ้แน่ใจเหรอตีเปิดต่อดีกว่าวิเขาได้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว วิขอให้ได้เพชรได้ทองเถอะ
ออกมาแล้วว้าว
ฟิ ววิพี่เคนเขาได้ทองโอ้
โอ้โห รวยแล้วอ้อม
เขารวยแล้วตีเป็นไงล่ะเฮ้ยวันนี้เขามากับดวง
นี่เลยตามพี่เคนแล้ว นี่เลยได้กางเกงใหม่คึบ
ได้กางเกงด้วยอ่ะ
ไหนลองใส่ซิโอ้โหแดงแรงฤทธิ์
โอ้โหลายฟอยอะไรอย่างกับลายของสตรอเบอรี่เลยอ่ะ
นี่มันอะไรกันแล้วเนี่ยโอ้โหดูมันแดงซะขนาดนี้
<laughs> เหมือนลายเงาะไอพี่เคน <laughs> ดูดิลายฟอยเลยมาแล้วชึบโอ๊ยซอมบี้ เฮีย
โอ้โหทีเดียวตายเลยอ้อม
<laughs> นี่ช่วยส่งเคราะห์ <laughs> ลาก่อยนะ
<laughs> มาแล้วตามพี่เคนดีกว่า
อุ้ยได้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว
มาเลยคืบได้เลยนะ
โห
ว้าว
พี่เคน emerald
สุดยอดเลยพี่เคนรวยแล้วอ้อมฮ่าวันนี้รู้แล้วว่าใครชนะ
โห อิจฉานะพี่เคน <laughs> เฮ้ยชึบอุ้ยน้องกระต่ายติดไฟ
<laughs> อ้าวแย่แล้ว <laughs> น้องกระต่ายถูกเผา
หายแย่แล้วแย่แล้วต้องช่วยส่งเคราะห์หน่อยแล้วมาเร็วมาเร็วปันไม่ค่อยจะโดนเลย
โอ้โหมันกระโดดหนีใหญ่เลยอะอ้อม
ไอ้มันโดดดึงดึงนี่อะไรพี่เคน เฮ้ยอย่างนี้ใช้คันธนูดีกว่าพี่เคน
อือหือจะกลายเป็นกระต่ายย่างไหมเนี่ย
เฮ้ยตีแน่ตีแน่ตีแน่
ใจเย็นนะอ้อมเดี๋ยวโดนพี่เคนนะ
เฮ้ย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 มันไม่โดนพี่เคนโดนแล้วโหกลายเป็นสเต็กไปแล้วพี่เคน
โอ้โห หลบก่อน <laughs> มาเลยตามพี่เคนแล้วฮึบนี่เลยไดมอนด์
โห diamond
โอ้โหสบายละรวยเพชรรวยทอง
อืม จิบจิบนะพี่เคน เอ้ย <laughs> ที เอ็น ที อ้า
เยอะแยะเลยอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ้อมมันไม่ระเบิดอะ
ไอพี่เคนแน่ใจเหรอไม่ระเบิดอ่ะ
ฮะทำไมอะเฮ้ยทำอะไรอ้อมเดี๋ยวก่อนโอ้โหใจเย็น
นี่ไง <laughs> นี่เขาจะทำให้มันระเบิดเองพี่เคนรึมรึม
เฮ้ยงานงอกแล้วอ้อมทำอะไรเนี่ย
ไงล่ะไงล่ะ
โอ้โหช่วยด้วยครับไปละจ้า
เอ้ยพี่เคน
โอ้โหดูสิ
มาทางนี้มาทางนี้
มันระเบิดลูกโซ่ใหญ่เลยอ้อมอือหือบึ้มบัมบึ้มบัม
เอ้ยจับตาดูให้ดีๆนะเฮ้ยฮ่าฮ่าพี่
นี่เลยมาเลยคืบ
อ้าวพี่ก็ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่สินี่เลยได้ธนูใหม่ด้วยอ้อมฮ่าฮ่า
โอ้โหคันธนูใหม่เอ้ยอย่าเพิ่งเล็งมาทางนี้
ว้าวยิงทีละสี่ดอกด้วยอ้อม
อือหือของเขาแรงไปอีกพี่เคน
เจ๋งไปเลย นี่แหละนี่เลยอย่าหลบสิอ้อม
เอ้ยต้องหลบก่อนเดี๋ยวก็แตก
ฮ่าฮ่าหลบอะไรนี่ไง
ไอ้ พี่เคนน่ะโอ้ยเดี๋ยวเสื้อเกราะเขาแตกพี่เคน
หลับสบายเลย
อือหือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมาดวลกัน ไม่นะ
ฮ่าฮ่ามาไวจัง
ชิปอุ๊ยพี่เคนหาได้อาวุธมาเพิ่มอีกแล้ว
โอ้โหนั่นมันอะไรกันล่ะอ้อม
โอ้นี่เป็นไงล่ะพี่เคนกลัวเปล่ากลัวเปล่า
ใหญ่มาก โอ้โหอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นถือไหวแล้วนะ
โอ้ ใหญ่แต่สกินนะ
นี่เลยมาแล้วอุ้ยอะไรอ่ะพริก
โอ้โห พริก
เดี๋ยวลองกินซิจะเป็นยังไงอื
โอ้พี่เคน โอ้
ม
ลาก่อยนะพี่เคน
อู้ อร่อยเฮือไปแล้วโอ้โห
โอ้โห โอ้โหลอยขึ้นฟ้าเลย
นี่มันลมออกก้นหรือเปล่าเนี่ยพุ่งมาถึง
พี่เคน
ดาวอังคารเลยอ้อม
กลับมาแล้วพี่เคน
กำลังมาแล้วเดี๋ยวใจเย็นๆค่อยลงมาอย่าง slow life
โห ค่อยๆตกลงมาด้วยพี่เคน
โอ้โหไม่ลงสักทีเนี่ย
โอ้โห ลงแบบมีสไตล์เลยเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่สไตล์จะตายอย่างนี้ <laughs> ช่วยด้วยโอ้โห
โอ้ ไม่ตายด้วยพี่เคน
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วสูงขนาดนี้
โอ้ เขาอยากเผ็ดมั่งจังเลย
ฮ่า
หาแล้วชิปอุ้ยหาได้เสื้อกรอไหม
โอ้เสื้อเยอะแยะเลยนะอ้อมนะอิจฉาจัง
โอ้ นี่ สีดำแดงซะด้วยเป็นไงล่ะจ้าป่ะพี่เคนเจ๋งเป้งไปเลย
อือหือสียังกับมอเตอร์ทามิยาเนี่ย
อือหือ
มาเลยตามพี่เคนแล้วฮึบเฮ้ยอะไรอะลุ้นลุ้น
อุ้ยอะไรอะพี่เคนอะไรอะ
นี่เลยฟ้ากำลังจะผ่าเราอ้อมระวังนะโดนเข้าไปตายเลยนะ
เฮ้ยเกลือป่ะพี่เคนเกลือเปล่า
ไม่เกลืออยู่แล้วของแบบนี้
ซ้ำเปล่าซ้ำเปล่า เฮ้ยของซ้ำป่ะพี่เคน
ฮึบฮึบมาแล้ว
โอ้ยทำไมนานจังเลย
โอ้โห บรึ้ม
เฮ้ยมาแล้ว
ฮ่าดาบใหม่
โอ้ สีชมพูแป๊ดเลย
โอ้โหสีสันไม่เกรงใจคนถือเลย <laughs> อะไรมันจะชมพูขนาดนี้เนี่ย
พี่เคน ทำไมดอกพุ่งพริ้งอย่างเงี้ย
โอ้โหแต่อ้อมมันบวกโจมตีตั้งเก้าร้อยแน่
โอ้จริงดิชึบไอ้ย
บรึ้มเลยอ้อมทำอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
นึกว่าตายซะแล้ว
โอ้ ยได้แต่ระเบิดโอ้ยไร้บอยมากเลยพี่เคน
นี่เลยมาแล้วโอ้ฮึบเฮ้ยแย่แล้วอ้อมพี่เคนติดมืด
อ้าวพี่เคน
เพื่อมองไม่เห็น
เป็นไรเป้าอ่ะช่วยตี
เฮ้ยทำไมเลือดลด <laughs> เดี๋ยวก่อนพี่เคนติดมืดใจเย็น
เฮ้ย ไม่มีนมทำไงดีเดี๋ยวเขาช่วยพี่เคน
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งทำสิ่งที่จะคิดนะ
ชิป อุ๊ย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว คราวนี้แหละต้องได้ diamond แน่ๆเลย ชะฮึบ อื้อหือพี่เคนเขาได้ emerald
โอ้โหรวยไม่แพ้กันเลยูนะเนี่ย
ยูฮ เอ้ยทำไมตัวเขามันหนืดๆเนี่ย ติด slow แน่เลยอะ
มาแล้วคึบฮะอะไรอะอ้อมหน้าตาแปลกเหมือนแพมเพิร์สเด็กเลยอะ
เฮ้ยพี่พี่พี่เคนจะนั่นมันเอ้ยเอ้ยระเบิดหรือเปล่าพี่เคน
ลองใช้สิ ฮะจริงดิไอ้แผ่นๆเนี้ยเฮ้อวุ้มเลย
เออ พี่เคน
โอ้โห
ไปซะแล้วเหรอพี่เคน
หายออกนอกโลกไปเลยทีนี้
พี่เคนตายยังอ่ะ
ตายแล้วจะเหลือเหรอ
เฮ้ยพี่เคนกลับมาแล้ว
ที่บ้านให้อภัยยัง
โอ้โห พี่เคน ไม่น่าเชื่อเลยพี่เคนไอ้ทางเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยพี่เคนเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพี่เคนเขา warp ได้
ฮะอ้อมหายไปไหนแล้ว
โอ้ย แย่แล้วพี่เคนเขา warp ไม่หยุดเลย
ออกนอกจักรวาลไปแล้ว
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วพี่เคนตามตัวเขากลับมาหน่อยแล้ว เฮ้ยต้องเอาออกแล้วอ่ะ โอ้ สุดยอดเลยโอ้โห warp กันไม่บอกไม่กล่าวเลย
นี่เลยคึบมาแล้วฮ่าได้หมวกจนได้
โอ้ ได้หมวกแล้วพี่เคน
สบายแล้ววันนี้นี่ใส่ก่อน
ดีใจด้วยนะพี่เคน
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะทำไมเหลี่ยมจัง
ชิปโอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ยอ้อม
มาแล้วเฮ้ยไหนตีนะ
เยอะแยะเลยอะพ่อมดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคว้างยา
นี่เลยยิงธนูใส่เลยนี่นะนี่แน่ฮ่าฮ่า
ตีนะตีนะตีนะตี ให้รู้ว่าไผ่เป็นไผ่
หลับสบายหมดเลย
นี่ไงล่ะมันยังไม่ทันเคลี้ยงยาเลยเห็นเปล่า
ชิวๆนี่เลยแต่พี่เคนดีกว่าฮ่าดาบไหมดูซิทำอะไรได้เนี่ยอู้เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยบวกพลังโจมตีตั้งยี่สิบเนี่ยอ้อม
อุ๊ย อะไรอะพี่เคน โอ้ ดาบลายไฟอีกแล้วอะสีชมพูมุ้งมิ้งเชียวเอาล่ะเอ้ยมาละ
เฮ้ยแย่แล้ว Ender Dragon ใครเชิญมาเนี่ย
Ender Dragon นี่แน่ฟิวโอ้โห
อ้าว ทีเดียวเลยเหรอ
ดอกเดียวตายเลยเหรอ
โอ้โหอ้อมทำอะไรนะ
โอ้
<laughs> พี่เคนยังไม่ทันยิงเลย
สุดยอดเลยพี่เคน
เนี่ยช่วยยิงช่วยยิง
มันไปแล้วพี่เคน
หลับสบายเลย
ลาก่อยนะ พี่เคนอย่าปลุกไปอีกนะ
มาเลยตามพี่เคนดีกว่าคึบฮ่าได้หมวกจนได้นี่เลยหมวกให้ม่
โอ ไหนลองใส่ดิพี่เคน
คึบโอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้
โผล่มาแต่ลูกตา
พี่เคน ทำไมมันปิดจมูกเลย
เดี๋ยวก่อนหายใจไม่ออก
เฮ้ยเป็นรูปตัวทีนะพี่เคน
อือหือไม่รอเลยอันเนี้ย
โอเคมาเขาต่อดีกว่าชึบวิเขาได้รองเท้าเกราะแล้ว
โอ้โหน่าอิจฉาอีกแล้วอ่ะ
นี่รองเท้าป้องกันเนี่ยล่ะโอ้สีแดงเลยนะพี่เคน
เท่ไปเลยอ้อม นี่เลยตามพี่เคนแล้วฮึบดูซิได้อะไร
โอ
ฮ่ากาง้เกงใหม่
ใช้กางเกงสีดำแดงพี่เคน
โอ้โหขาเดฟด้วยอ่ะนี่เลยใส่เลยหล่อไหมล่ะ
โอ้โห ดำปึ๊ดปื้อเลย
<laughs> ดำจนมองไม่เห็นเลย
กางเกงเอวลอยด้วยนะเฮ้ยพี่เคนเฮ้ยหาได้เสื้อใหม่แล้วพี่เคน
เฮ้ยอะไรอ้อมที่โกงพี่เคนยังไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้นี่เป็นตัว F ด้วยนะ
โอ้โหอ้อมสอบตกแล้วเนี่ยีโอ้ดีใจด้วยนะ
ป ไม่ใช่เป็นเสื้อของเฟรม
โอ้โหเท่ไปเลยอ่ะ
เอ้ยเป็นไงล่ะไงล่ะเหมือนไซบอร์กแล้วป่ะพี่เคน
มาเลยคึบเฮ้ยแย่แล้วโอ้โหเต็มเลย
โอ้โห เรียกกองทัพมาทำไมเนี่ย
อือหือสู้เลยอ้อมเร็วเข้าโหเยอะแยะ
โอ้โห มันใส่กอด้วยอ่ะ
นี่นะนี่นะอือหือ
โอ้ไม่ไหวพี่เคน
นี่ไง
มีหวังเราตายก่อนแน่เลยอ่ะโอ้
เฮ้ยแย่แล้วมันมาแล้ว
มีหวังกอแตกก่อน มามาไปเปิดต่อดีกว่าเอาล่ะชึบโอ้ ได้กล่องฟรีมาด้วยพี่เคน
โอ้สุดยอดเลยอ้อมสองรอบแล้วเนี่ยจะเกลืออีกไหมล่ะนะ
เฮ้ยต้องระวังมาเปิดกัน ชึบพึบพึบฟรึบห้าชึบฟรึบฟรึบ
โอ้โหลาวา
โอ้โห ได้หลายอันเหมือนกันนะพี่เคนอุ๊ย
เผื่อแผ่เพื่อนด้วยนะเนี่ย
ได้หมวกใหม่ด้วยนะพี่เคน นี่ได้มาแล้วโอ้
เอ้าหมวกอันเดียวพี่เคเลย
เกือบครบชุดแล้วพี่เคนอ่า เฮ้ยฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ
นี่เลยของพี่เคนแล้วฮึบเฮ้ยแย่แล้ว
โอ้ยย่า
ที เอ็นที เฮ้อ
ที เอ็น ที อือฮืออือฮือโอ้โห
อือหือ
เฮ้ย
เกือบตายนะ
ดีนะพี่เคนมีเสื้อเกราะไปกันตายเอาเฮ้ยไปแล้วเสื้อเขาเฮ้ยใส่เสื้อสีแดงก็ได้นี่รูปตัวเอ็ม
เสียใจด้วยนะอ้อม
อืมพี่เคนเดี๋ยวเพอะเดี๋ยวไอตอนดวลกันนะตีให้ชุดเกราะแตกเลยชึบอุ้ยอะไรอะพี่เคนเหมือนเลื่อยเลยอะเฮ้ยพี่เคนมันเป็นคันธนู
เฮ้ยเท่อ้อม
ตีนะฟิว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 
มีธนูเยอะแยะเลยอะ
โอ้อันนี้จ้าพี่เคน
เฮ้ยอย่ามายิงพี่เคนนะ
อืมเอาล่ะเขาได้ของค่าพี่เคนแล้ว
นี่เลยเฮ้ยอะไรเนี่ย pickaxe โอ้โห
<laughs>
บัลเริ่มเฮิมเลย
โอ้โห
มีออร่าด้วยอะเท่เลย
เอาไว้ไปขุดนะพี่เคน
เอาไปขุดทองนะนี่อะทุบก่อนทุบก่อน
<laughs> มาพี่เคนตาของเราวิเขาได้รองเท้าใหม่อีกแล้ว
อ่าดีจังเลยอ้อมเลยรองเท้าอีกคู่แล้วว่
ไงล่ะพี่เคนโอ้โห
ากระโดดสูงอีกแล้วเนี่ยนี่เลยของพี่เคนแล้วฮึบโอ้โหปืนบาซูก้า
โอ้โห พี่เคน
สบายแล้วครับวันนี้
<laughs> พี่เคนเขาขอโทษ
ขอโทษอะไรไม่ทันแล้วอ้อมเตรียมตัวเลยยิงก่อนนี่โอ้โห
<laughs> โอ้ โห
ดูสิแรงมันเหวี่ยงเราออกมาหมดเลยอะ
เฮ้ย มันเข้าได้ทั้งคู่นะพี่เคนคนยิงก็จะตายได้เนี่ย
นั่นน่ะสิ อยากลองไหมอ้อมเอาใกล้ๆเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนเอาไว้มาดวลกันดีกว่าพี่เคน พี่เคนยังไม่มีเสื้อเกราะเลยอ่ะ
แน่เลย นี่เลยเดี๋ยวพี่เคน craft แป๊บนี่เอา diamond มา craft นะวางลงไปให้เป็นรูปเสื้อฮึบเสร็จแล้วแล้วก็เอามาใส่เลยฮึบนี่เลยหล่อไหมล่ะเสื้อ diamond ก็หล่อได้
อือหือแน่ใจอ่ะพี่เคน
ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ <laughs> ดูจากดาบอ้อมแล้วพี่เคนไม่น่าจะรอด
<laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดวลกันดีกว่านะถ้าเกิดสมมติว่าใครสามารถที่จะเอาชนะนะคะภายในสองในสามไปนะคะก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยแล้วก็จะได้ผู้แพ้อย่างเป็นทางการไปค่ะยูฮ
อืมวันนีู้พี่เคนไม่ยอมหรอกอ้อมพี่เคนจะไปดูหนังฟรี
ไอ้ไม่มีทางหรอกพี่เคนพี่เคนจะต้องซื้อตั๋วหนังให้เขาฟรี
ฮ่าไม่มีทางมาเลย
อืม เอาละวันนี้เขาจะไปดูเขี้ยวกุด <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันก่อนนะเตรียมตัวกันก่อนโอเคใส่ชุดเกราะชุดนี้แหละแล้วก็เอาอาวุธด้วยแบบนี้ดีกว่า อืมเอาละได้อาวุธลับฆ่าพี่เคนแล้ว <laughs> จะต้องกำจัดพี่เคนให้ได้เลยพี่เคนพร้อมยัง
พร้อมแล้วอ้อมอะไรจะนานขนาดนี้ลากงอกหมดแล้ว
อืมเขาพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วเตรียมตัวให้พี่เคน
นี่เลยกินแอปเปิลกันดีกว่าอืม
อื
อุ้ยอร่อยอะแซ่บอะอืมดูสิพี่เคนล่องหนได้ด้วย
ม โอ้ มาแล้วพี่เคนพร้อมแล้วพี่เคน
พร้อมแล้วเหมือนกัน
วอร์มเครื่องก่อน
มาเลยอ้อมเข้ามาเลยนะจริงอะ นี่นะยิงเลยฮ่าฮ่าลอยเลย
เอาละนะพี่เคนฟิวโอ้โห พี่เคนใช้บาซูก้าเหรอ
เฮ้ยแย่แล้วโอ้โหไฟไหม้นี่เลยเอาไป
เฮ้ย เนี่ย อ้า เอ้ยแย่แล้ว
โอ้ยยังไม่รู้จักตายอีกเหรออ้อม
อืมเขาไม่ตายง่ายหรอกพี่เคน
เลยเอาดาบมาฟันกันดีกว่านี่เลยนี่เลยทุบเลย
มาเลยมาเลย ฮายา มาเฉาะกันเลย
เพื่อตายเลยทีเดียวเองอะ
โอ้เย
อะไรกันเนี่ยดาบอ้อม
้ หนึ่งครั้งนะพี่เคน
วันเทิร์นคิวเลยเอ้าอ้อมลอยขึ้นไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาติดร้อยอะพี่เคนเฮ้ยพี่เคนอย่ายิง
เอ้า กลายเป็นลูกโป่งมาแล้วนี่พี่เคนช่วยส่งมานี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เคน
นี่เลยนี่อย่าลบสินี่เลยเฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนเตียเตีย
ตายอีกแล้ว
อ้าวพี่เคนตายอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหสองรอบแล้วเกมแพ้คนไม่แพ้มาแล้ว
นี่เลยมายกที่สามยกสุดท้ายนะพี่เคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนเอ้ย
นี่เลยยิงเลยยิงเลยนี่นะนี่นะโดนแล้วโดนโดนโดน
เอ้ย อืมโดนแต่ยังไม่ตายพี่เคนเขายังถึกอยู่ นี่ชุดเกราะเขายังไม่แตกพี่เคน เอาละเดี๋ยวเขาทีพีไปหาพี่เคน
ฮะอะไรนะ
อืมพี่เคนเตรียมตัวนะ
เฮ้ยแย่แล้วมาแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนหนีก่อน
อยู่ข้างหลังพี่เคนข้างหลัง
ข้างหลังอะไรนี่นะนี่นะยิงเลยนี่นะนี่เพื่อตายอีกแล้ว
เอ้ย เฮ้ยเตียเตียเตียปิ้วปิ้วปิ้ว ฮ่าและแล้วในที่สุดพี่เคนก็แพ้จนได้
โอ้โหอ้อมดูสิเสื้อพี่เคนพังหมดตัวเลยเนี่ย
เฮ้ยเขาก็พังเหมือนกันเหลือแต่หมวกพี่เคน
<laughs>
เอาละค่ะน้องๆและแล้วพี่เคนก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะคะเราก็ได้ผู้แพ้อย่างเป็นทางการมาแล้วยูฮู
เฮ้ยไม่นะวันนี้แพ้จนได้ฮือเสียค่าตั๋วหนังจนได้อะเฮ้ยเงินเดือนไม่ออกเลย
เย้เย้เย้ โอเคค่ะน้องๆสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอเปิด lucky block เล่นกันไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าน้องๆคนไหนชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย